ทำดีดี BE GOOD สนับสนุนโดย การบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพโดยวิธีทางธรรมชาติหรือสมุนไพรนั้น เป็นภูมิปัญญาที่ได้รับการยอมรับ และอยู่กับคนไทยมาช้านานแล้วนะครับ ซึ่งการแพทย์แผนไทยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิทธิประโยชน์ ที่ผู้ใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพทั่วหน้า หรือสิทธิ์บัตรทอง สามารถเข้ารับบริการได้ตั้งแต่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โดยครอบคลุมตั้งแต่การนวด อบสมุนไพร เพื่อการรักษาและฟื้นฟู เป็นต้นครับ
ของเราเนี่ยมีการให้การบริการแพทย์แผนไทยนี้ครบวงจรนะครับ เราก็จะมีผลงานนะครับที่เป็นจุดเด่นในหลาย ๆ เรื่อง ตั้งแต่เรื่องของการบริการขั้นพื้นฐานนะเรื่องของการวิจัยล่าสุดนี้เรา สามารถที่จะมีโรงงานผลิตยาที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ก็จะเห็นว่าเราจะช่วยกันในการลดการนำเข้ายานะเศรษฐกิจเราก็จะดีขึ้น ขณะเดียวกันถ้าเราใช้อย่างจริงจังเนี่ยเราก็จะเป็นการเสริมสร้างอาชีพ เสริมสร้างรายได้ให้กับพี่น้องคนไทยเราเองนะครับ
โอ้โห ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มียาสมุนไพรในบัญชียาหลักกว่า เจ็ดสิบเอ็ด รายการที่มีความปลอดภัย และมีประสิทธิภาพในการรักษาฟื้นฟูสภาพร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ อีกทั้งยังเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายอีกด้วย เรื่องดีๆ แบบนี้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของหลายหน่วยงาน ที่มีส่วนร่วมสนับสนุนให้บริการแพทย์แผนไทย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยสร้างสุขภาวะที่ดี ให้แก่คนไทยได้อย่างยั่งยืนตลอดไปเลยล่ะครับ